สวัสดีครับผมต้องเมืองลีและทีมงานตลับพระ ดอท คอม นะฮะความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับเราทำฝาหน้าฝาหลัง แล้วก็ล็อก เหรียญไปเสร็จแล้วนะครับ ล็อกแกนกลางนะครับ มาเราจะหยอดน้ำยานะครับแต่ก่อนจะหยอดน้ำยาเราต้องทำความสะอาดฝากันอีกรอบหนึ่งตอนตอนนี้ ฝุ่นเข้าไปเต็มแล้วนะครับเราจะมีน้ำยา น้ำยาตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น น้ำยาขัดเงาตัวใหม่นะฮะ พ่นไปเลยนะครับ ระวังระวังโดนชิ้นงานด้วยนะฮะน้ำยาตัวนี้ถ้าเกิดไปโดนชิ้นงานเป็นพระเขาทำผิวทำอะไรมานี่จะอันตรายนะครับแต่นี่ไม่เป็นไรนี่เป็นเหรียญนะครับ ใช้ผ้าขัดเข้าไป เช็ดน้ำยาออกนะฮะตอนนี้ฝุ่นจะจะไม่ติดแล้วนะครับ จะใสมากเลยนะฮะใสใสสะอาดมากเลยนะครับน้ำยาตัวนี้ เช็ดไปทั้งฝาหน้าและฝาหลังนะครับ โอเคได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตัด ตัดขอบนะฮะเช็ค กรรไกรนะฮะ ทุกอย่างยี่สิบบาทมีขายทั่วไปหาซื้อกันได้ครับ ตัดให้ห่างประมาณสัก ห้ามิลนะครับ ขอบข้างห่างห้ามิลทิ้งหัวไว้ประมาณสักหนึ่งเซน ประมาณนี้นะครับค่อยๆตัดไป ตัดให้ขาดครับจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองเลยนะครับ นะฮะทิ้งไว้ประมาณห้ามิลนะฮะหยอดน้ำยาง่าย ต่อมาเราจะหยอดน้ำยาหยอดข้างหน้าก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นมีฝุ่น ตัวเป่าลมฮะ เป่าไป นี่นะครับเป่า ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับฝุ่น ฝาจะใสมากเลยนะครับ ใสมากเลยนะฮะ ประกบ ประกบให้ มีช่องไฟนะฮะดูดูเหรียญ ตรง ทั้งสี่ด้าน บน ซ้ายขวาล่างเท่ากันนะครับ ใช้คลิปหนีบไปก่อนหนึ่งตัวตัวนี้ผมจะใช้ ใบมีดคัตเตอร์นะครับใบมีดคัตเตอร์หักออกมา สอดเข้าไปนะฮะ สอดเข้าไปใช้คลิปหนีบสองข้างนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เปิดน้ำยานะครับ น้ำยาผมใช้ของ เอ จี ซี นะฮะ เอ อี ซี ตัวนี้วิ่งดีมากเลยนะครับ น้ำยาไหลไหลเหมือนกับน้ำธรรมดาเลยนะฮะ น้ำเปล่า ดูดน้ำยามาให้พอดีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็พอดีแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่จะเอาเยอะอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ค่อยๆหยอดลงไปนะฮะ ดูน้ำยาวิ่งนะครับ ค่อยๆไหลไปนะครับ ตอนนี้น้ำยาจะวิ่งไหลมาแล้วนะครับ ให้ได้ครึ่งหนึ่ง น้ำยาอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ หนีบ หนีบข้างล่างไปหนึ่งตัว นี่นะครับ แล้วก็หยอดน้ำยาไปให้เต็ม วิ่งไปนะฮะ เอาน้ำยามาเกือบๆชนกันนะฮะ ไม่ต้องให้ชนเดี๋ยวน้ำยาจะเยอะเกินไป หนีบ จะเห็นว่าน้ำยาวิ่ง วิ่งมาตอนนี้น้ำยาวิ่งมาเต็มแล้วนะครับ ดูนะฮะ น้ำยาวิ่งมาเต็มแล้วนะครับ ค่อยๆหนีบไป ถ้าเกิดล้นออกมาก็ซับผ้านะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับ ตอนนี้นะฮะ ค่อยๆทำไปนะครับ สำคัญมากนะครับ เลี่ยมพลาสติก หยอดน้ำยาไม่สวย ก็ถือว่าไม่สวยไปเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ ใสมากเลยครับ นี่นะฮะ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็หยอดเหมือนกันนะครับ ให้เป็นข้างหน้าและข้างหลังเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปกติต้องทิ้งไว้ประมาณสัก สองสาม นาทีก็ได้นะฮะ หรือว่าจะให้ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที ให้ให้น้ำยามันแห้ง แต่ตอนนี้ผมจะทำไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาคลิปออกเลยอย่างเงี้ย น้ำยาจะให้พลาสติกคลายตัวออกมานิดหน่อย จะเป็นฟองอากาศเข้านิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้ฟองอากาศเข้านิดหน่อยนะครับ หยอดเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไล่น้ำยาไป ไล่ไปนะครับ ตอนนี้ผมหยอดน้ำยาไปเต็มแล้วนะฮะ หนีบรอบเดียวไปเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ใสนะครับ นี่ครับ โอเคขอบคุณครับ